เจ้าผู้ครองนครเชียงตุง เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินแถลง เจ้าฟ้าเชียงตุงองค์ที่แปด เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินแถลง หรือที่ชาวเชียงตุงนิยมเรียกว่า เจ้าฟ้าเฒ่า เป็นโอรสองค์ที่ห้าของเจ้าฟ้าโชติกองไต ได้ครองราชย์เป็นเจ้าหอคำเชียงตุง สืบแทนเจ้าพี่คือ เจ้าฟ้ากองคำฟู ที่ถึงแก่พิราลัยในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตลอดเวลาที่เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินแถลงครองนครเชียงตุง พระองค์ได้สร้างความเจริญให้แก่นครเชียงตุงเป็นอย่างมาก เช่นการสร้างถนนหนทาง ทำนุบำรุงพระศาสนา เช่น สร้างวัดหลายแห่ง และมีการบูรณปฏิสังขรณ์ เช่น วัดราชฐานหลวงหัวข่วง ที่ถูกไฟไหม้ก็สร้างใหม่ แล้วยกเป็นวัดหลวง มีการสร้างวัดพระเจ้าหลวงประดิษฐาน พระพุทธมหามัยมุนีจำลองมาจากเมืองมัณฑะเลย์ สร้างหอคำหลวงขึ้นใหม่เป็นตึกแบบอินเดีย บรรดาหอต่างๆ ที่พำนักของเจ้าแม่เฒ่า ราชมารดา เจ้าแม่นางเมือง พระมเหสี บรรดานางฟ้า หรือพระสนม โปรดให้เปลี่ยนเป็นตึกแบบใหม่ทั้งหมด รวมความว่าสิ่งใดที่จะนำความเจริญมาสู่บ้านเมือง ท่านผู้นี้ก็ได้พยายามจัดขึ้นและทำขึ้นใหม่ ติดต่อกับเพื่อนบ้านให้มีการตัดถนนเป็นทางรถยนต์ ติดต่อกับจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดนที่ติดกับเชียงตุง ทางตะวันตกก็มีทางรถยนต์ติดกับตองยี กับได้ทำความสัมพันธ์กับเจ้านายพื้นเมืองทางเชียงใหม่และลำปาง โดยการแต่งงานของราชบุตรเป็นต้น โดยได้ปฏิบัติงานเป็นที่เรียบร้อยและเป็นที่พอใจแก่อังกฤษซึ่งเป็นเจ้าอาณานิคม จนรัฐบาลอังกฤษยกให้เป็น ซี ไอ อี Corporation of Indian Empire เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินแถลงมีมหาเทวีหนึ่งองค์ และมีหม่อมห้าคน มีราชโอรสและธิดารวม สิบเก้า พระองค์ แม่เจ้าปทุมมหาเทวี ราชธิดาเจ้าเมืองสิงห์ เป็นแม่เจ้านางเมือง หรือพระมเหสี มีราชธิดาหนึ่งองค์ และราชบุตรหนึ่งองค์คือ เจ้านางทิพเกสร เสกสมรสกับเจ้าฟ้าหลวงเชียงคำ ดำรงตำแหน่งมหาเทวีเมืองเชียงคำ ภายหลังเมืองเชียงคำถูกอังกฤษยุบเมือง แล้วแบ่งดินแดนให้เมืองรอบๆ เจ้านางทิพเกสรจึงได้พาโอรสธิดากลับมาประทับที่นครเชียงตุง แม่เจ้าปทุมมาจึงประทานหอหนองเข้เป็นตำหนักที่เจ้าฟ้าหลวงสร้างประทานให้พระองค์เอง ให้ราชธิดาและราชนัดดาประทับเป็นการถาวร ส่วนองค์เองได้เสด็จไปประทับกับเจ้าฟ้าพรหมลือราชโอรสยังหอป่าม่านของเจ้าฟ้าพรหมลือ เจ้าฟ้าสิริวัณราชยสสรพรหมลือ ต้นสกุล ณ เชียงตุง ได้เสกสมรสกับเจ้าทิพวรรณ ณ ลำปาง หลานสาวของเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิต เจ้าหลวงลำปางองค์ที่สิบสาม ภายหลังที่เสกสมรสกับเจ้าทิพวรรณแล้ว เจ้าฟ้าหลวงโปรดให้สร้างหอป่าม่านให้เป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าพรหมลือกับชายา เจ้าหม่อมจามฟองเป็นนางฟ้า หรือพระสนมคนแรก เดิมเป็นสามัญชน เป็นธิดาของขุนนางเมืองยาง มีราชบุตรราชธิดารวมหกองค์คือ เจ้าฟ้ากองไท ต่อมาได้เป็นเจ้าหอคำเชียงตุงต่อจากพระบิดา เจ้าฟ้าอินถา เจ้าฟ้าขุนเมือง เจ้าฟ้าขุนศึก ต้นสกุล ขุนศึกเม็งราย เจ้านางบัวสวรรค์ เจ้านางฟองแก้ว เจ้าหม่อมทิพย์ใหญ่ เป็นธิดาของพระยาประสาท ขุนนางนครเชียงตุง มีโอรสธิดาห้าพระองค์ได้แก่ เจ้านางแว่นแก้ว เจ้านางสุคันธา เจ้านางแว่นทิพย์ เจ้าฟ้าสิงห์ชัย และเจ้าฟ้าแก้วเมืองมา เจ้าหม่อมแดง มีราชโอรสธิดาสองพระองค์ได้แก่ เจ้าฟ้าสายเมือง และเจ้านางจันฟอง เจ้าหม่อมบุญยวง มีราชโอรสธิดาสององค์ได้แก่ เจ้านางฟองนวล และเจ้าฟ้าบุญยวาสวงศา และเจ้าหม่อมทิพย์เล็ก มีราชโอรสธิดาสองพระองค์ได้แก่ เจ้านางบัวน้อย และเจ้าฟ้ายอดเมือง เจ้าฟ้าก้อนแก้วอินแถลง ถึงแก่พิลาไลย เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สิริพระชนมายุได้ หกสิบพรรษา